ให้มันเอ็นหลังก่อน เออ เอาละครับกลับสวัสดีเพื่อนน้องๆทุกคนนะครับวันนี้จะมาแปลกหน่อยด้วยมุมกล้องที่แปลกๆนะครับเพราะว่ามีการจัด ระเบียบแถวโปเกมอนใหม่นั่นเองนะครับยังไงก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ยูซ่าโฟร์ Channel ด้วย นะฮะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันกับเกม ARK นะครับกับ mod โปเกมอนเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นตอนที่ สิบสี่ แล้วนะฮะผมก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆนะครับผมถึงว่าจะมีคนดูนะครับน้อยก็ตามนะฮะแต่เราไม่ใส่ใจนะครับผมเรามองเห็นความสุขของน้องๆเป็นที่ตั้งนะครับวันนี้เนี่ย ผมก็เลยจัดมารัวๆเลยนะฮะเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาไปจับตัวอะไรนั้นแน่นอนว่า หลังจากที่เรามีโซกาเลโอใช่ป่าวะไม่ใช่ชื่อโซกาเลโอป่ะเนี่ย โซกาเลโอนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของโปเกมอนซันนะฮะเรายังขาดตัวแทนของโปเกมอนอีกตัวหนึ่งครับซึ่งเป็นตัวแทนใน มุมของกลางคืนนั่นเองนะครับนั่นคือโปเกมอนมูนนั่นเองนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ เว้ยนะครับ <laughs> จะเป็นใครไปไม่ได้นะฮะนอกจากจะเป็น lunala นั่นเองนะฮะซึ่งมันมาคู่กันนะครับระหว่างโปเกมอนซันและโปเกมอนมูนนั่นก็คือ ตัวแทนแห่งดวงอาทิตย์นะครับโปเกมอนซันนะครับโซกาเลโอและ ตัวแทนแห่งพระจันทร์นะครับ lunala นะฮะซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแหละ <laughs> แต่ว่านะครับ ตอนนี้ ผมได้ทำการไป scout มาเลยครับพบว่า lunala เนี่ยอยู่ในหมู่เกาะแถบๆนี้ครับด้านหน้านี่นี่เองนะฮะ ไปดูเกาะใหญ่ก็ไม่มีครับเกาะไหนก็ไม่มีฮะแต่ว่าเหมือนจะเจออยู่เกาะแถบๆนี้นะครับเห็นบินอยู่นะฮะเอาละในวันนี้เนี่ยผมจะเอาเป็น เจ้าตัววีเวทัลไปแล้วกันนะครับผมเหมือนผมจะรู้วิธีจัดการกับ บั๊กที่ทำให้เราจมดินแล้วนะครับทำง่ายๆท่านเองนะครับพอดีผมไปฟุกเจอมานะครับในระหว่างที่ พามันบินเที่ยวนะครับผม วิธีการก็คือเวลาเรากด ขี่เจ้าวีเวนเทลนะฮะแล้วก็พาบินไปปกตินั่นแหละวิธีหลีกเลี่ยงบั๊กที่จมดินก็คือเราอยากกระโดดออกในตอนที่วีเวนเทลบินอยู่นั่นเองนะฮะถ้าวีเวนเทลบินอยู่เนี่ยเราจะจมดินครับ ถ้าเรากดออกมาจากตัววีเวนเทลเนี่ยเราจะจมดินนะฮะแต่ว่าถ้าเราเนี่ยบังคับให้วีเวนเทลเนี่ยลงพื้นก่อนนะครับ สั่งให้มัน landing ก่อนนะฮะให้มันจอดอยู่แบบนี้นะครับพอเรากด E ออกมานะครับมันจะไม่จมนะฮะเห็นไหม แสดงว่าที่เรากดกระโดดมาเนี่ยแสดงว่ามันยังบินอยู่ครับทำให้เราจมดินนั่นเองนะฮะเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะไม่เป็นปัญหาสำหรับเราแล้วนะฮะคือเราสามารถขี่มันไปได้แล้วนะฮะโอเคว่าแล้วก็ ให้มันจัดการกับเจ้าโซลาอาร์คไปหน่อยนะครับ เออไม่รู้เป็นอะไรเจ้าตัวนี้เนี่ยตีโซลาอาร์คไม่ค่อยโดนนะฮะ ตีตัวอื่นด้วยแหละ อือนี่ฮะโดนแล้วนะครับเก้าร้อยเลยครับผม ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เฮ้ยอือ เรียบร้อย อื้อ นะฮะได้มาสิบเครดิตเท่านั้นเองโอ้แย่จัง ไอตัวเล็กนี่ให้ให้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหตายนะฮะตีไม่โดนตีไม่โดนนะครับโอเค เดี๋ยวผมต้องมาเตรียมอุปกรณ์สักนิดนึงนะฮะไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆเราเตรียมอุปกรณ์ครบหรือยังเอ่ยนะฮะโอเคอยู่นี่นะเวนเท่านะฮะ เอ้า <laughs> ลงมาข้างล่างโอ้ยตายแล้วขาหักแล้วเนี่ยเอ้า มีตัวไหนมีตัวไหนได้ยินเสียงร้องของมัน นี่บังอาจนักนี่จะพ่นเหรอจะพ่นเหรอจะพ่นอ้วกให้เราฮะ ต้องโดนต้องโดน กับใครที่เข้ามาใหม่ก็โอ้โหหลวงพี่จับเอ่อโปเกมอนตัวไหนบ้างแล้วเนี่ยนะครับก็อย่างที่น้องๆเห็นนี่เลยนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอาจจะมีการจัดเอ่อแปลกๆไว้บ้างนะครับแต่ก็จะพยายามจับตัว เอ่อโหดๆมาไว้นะครับยังขาดกิราติน่านะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยต้องหาจับโปเกมอนเอ่อที่มาใหม่ๆก่อนนะครับ ความเท่ของมันเนี่ยต้องมาก่อนนะฮะยูซ่าเน้นความเท่ครับเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะฮะส่วนจะตีได้หรือตีขี่ไม่ได้นี่ก็ เรื่องของมันนะครับเน้นความเท่ไว้ก่อนนะฮะเอาละผมขอตรวจสอบอาวุธก่อนนะครับเรามีอะไรมาพร้อมบ้างนะฮะโอเคถือว่าพร้อมทุกอย่างนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเครดิตไว้ก่อนนะฮะ ไปกันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่พากมานานนะฮะเดี๋ยวจะมีคนรำคาญซะก่อนนะครับโอเคมามา ข้างหน้าเนี่ยมีเกโกกะตัวหนึ่งฮะเราไม่อยากขี่เจ้าวิงเทลเนี่ยทุบคนอื่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าความที่มันตีไม่ค่อยแม่นนั่นเองนะครับเราต้องเล็งดีๆครับ นี่ฮะกว่าจะโดนนี่รับรอง แม่ติดบั๊กไปก่อนเลยนะครับโอเคขึ้นมานะครับผมเจออ่า lunala เนี่ยอยู่แถวนี้ครับแต่ไม่ทราบว่ามันบินหนีไปหรือยังนะฮะ เราไม่ค่อยมาเอ้ยเราไม่ค่อยได้สำรวจแถวแถวแถวนี้กันเท่าไหร่นะฮะ มามามา ปึ๊บ นี่ครับผมเจอแถวแถวนี้นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโซลาร์อาร์คเยอะมากเลยนะฮะ ข้างล่างนั้นมีมดอยู่โอเคขอฟาดมันซะก่อนไอ้พวกมดนี่เป็นตัวที่น่ารำคาญมาก นะครับ เจอหน้าไม่ได้ครับมันไล่ตบอย่างเดียวไอ้พวกมดเนี่ย อือมดงานเหรอทำไมตีไม่ได้วะ มันตีไม่มันมันไม่ใช่ตีไม่ได้มันตีไม่โดนนะ บังอาจ เฮ้ย มันจะเกินไปแล้ว เอาจริงๆดิเพื่อน ไอ้ อือหนึ่งตัว สองตัว ต้องรอให้มันตีเราก่อนนะฮะเราถึงจะตีมันโดนโอ้โห รอดได้ไหมเนี่ยโอ้โหรอดได้ด้วยปีกแกไม่ชนหรือไงวะ <laughs> โอ้โหบ้ามากเลยครับ โอเคมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆนะครับ ได้อยู่แถวนี้หรือเปล่าเอ่ย บิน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 อ๋อนั่นเองนั่นไงนั่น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 เจอแล้วเจอแล้วนะฮะ ปีกใหญ่ๆปีกใหญ่ๆดีครับที่เป็นวงแหวน นะครับปั๊บปั๊บปั๊บ โซลาร์อาร์คดูดิมันตีโซลาร์อาร์คไม่โดนอะไรตัวเนี้ย ต้องตั้งก่อนนะครับให้มันยืนนิ่งๆแล้วก็กด spacebar ให้มันบินแล้วก็ตีแป้วตีไม่โดนอีก ตีเรียบร้อยครับห้าเหรียญ โอ้ มาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเหลือนะครับ เหลือไว้อ่าให้เจ้า lunala เนี่ยทำการเก็บ ทำไมตัวมันแปลกๆแล้วเนี่ย คือผมเห็นไกลๆนะ เห็นไกลๆแต่ว่าไม่ได้ไปดูมาอ่าตัวมันใกล้ๆนะครับ เลย คือตัวใหญ่ปะเนี่ย อุ้ยใหญ่อยู่นะเนี่ย น่าจะพอๆกับเจ้าโซกาเลโอเลยเนี่ย โอ้ยมันน่ากลัวอย่างงี้ปะผมว่าตัวมันแปลกๆนะครับ มันดูน่ากลัวด้วย มันไม่ได้ มันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้น่ารักหรือน่าเกรงขามเลยนะ เออ หลอนว่ะ มันมันจมดินใช่ไหมโอ้โหแต่แต่สวยมากนะครับ ตัวสีแดงปีกสวย สวยจริงๆ เอา อ๋อมันกินซาก แจ้ว แจ้ว <laughs> อะไรของมันน่ะ วะ โอ้จับไม่ได้ด้วย เฮ้ยโปเกมอนใหม่ๆนี่มีภูมิต้านทานเลยครับ โปเกมอนทุกตัวเลยนะเนี่ย จับไม่ได้นะฮะ โอ้โห โอเค ดีเนี่ยที่เราเอาปืน Super Tac นะครับ ปืนยาสลบ ขั้นเทพ เล็งเล็งเล็งดีๆ เย้ อ่า โดนเลยครับ เรียบร้อย โอ้โห ปักตรงไหนมาเนี่ย เลเวลสองพันสี่ร้อยอืมเออโซลาอาร์ค โซลาอาร์คตาย เออ โอ้โห ดูฮะ นอนแบบ เออ แกฆ่าฉันทำไม อ๋อ ไอตัวนี้มัน มัน มันจะเอนหลังลงนอนใช่ไหมเนี่ย เราต้องใช้เนื้อใหญ่นะครับ แกมีเนื้อใหญ่ไหม มีครับ สี่ร้อยชิ้น ขอสองร้อยแล้วกันนะครับ คนละครึ่งนะ โอเค เอ้า ตาแกแล้ว กินไปเลยครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งน่าจะได้แล้วฮะ รอแป๊บหนึ่งฮะ ให้มันเอนหลังก่อน เออ lunala นะครับ lunala นะครับผม นี่ครับ เรากำลังครึ่งหลอดแล้ว ใกล้แล้วฮะ lunala เลเวลสองพันสี่นะครับ เป็นตัวผู้ด้วยฮะ ลู lunala ตอนแรกเราเรียกอะไรนะ ลูลาน่า นี่เรียกผิดมาตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย ชื่อจริงๆของมันคือ lunala นะครับ lunala นะครับ lunala โอเค โอ้ขี่ได้ด้วยแฮะ เฮ้ย ดีว่ะนะครับ บั๊กไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยฮะ โอ้ย อลังการน่ะ บอกเลยนะครับ อลังการมาก อ๋อ ไปไหน เฮ้ย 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 มันขี่ได้ใช่ไหม มันขี่ได้ มันขี่ได้นะครับ พอเราจับเนี่ยเหมือนเลเวลมันจะอัพเป็น สามพันห้าร้อย เลยนะฮะ โอ้โห เลือดมีอยู่ หนึ่งแสน แสนสองนะครับผม เยอะมาก speed อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ แต่โจมตีเนี่ย สองพันห้าร้อย โอ้โห ครก ตีแรงมาก อ๋อนี่บินแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวลองขึ้นบนฟ้าดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิด อ่า ยู ไอ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห สวยโคตร คลิกซ้ายเป็นการโฉบตีครับ คลิกขวาไม่ได้ ลองกด spacebar spacebar ลงมาจอดนะครับ นิ่งๆนะครับ ท่านี้เลยนะฮะ ส่วนการกด spacebar อีกหนึ่งครั้งนะครับ จะทำให้ lunala นะครับ ขึ้นสู่โหมดการบินนั่นเองนะฮะ โอ้โห เป็นโปเกมอนที่สวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอ่าทดสอบนะครับ damage นะครับของ lunala ก่อนนะฮะ เอาละโฉบเจ้าโซลาตัวนี้ซะ นี่ครับ หนึ่งพันหกสิบเก้า โอ้โห แล้วโจมตีความแม่นยำสูงด้วยนะฮะ เอาละต่อไปมาเป็นเกโคกะครับผม ชบ นี่ฮะ โอ้โห ความแม่นนี่คนละเรื่องกับไอ้ตัวเมื่อกี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าทั้ง damage ที่สูงนะฮะ แล้วก็ความแม่นยำเนี่ยสูงด้วยนะครับ ถึงเราจะตีแบบเลยตัวไปแล้วก็แต่ก็ยังโดนนะฮะ ยังโดนอยู่นะครับ ดีกว่าวิเวนทัลอีกฮะ วิเวนทัลเนี่ยตีแรงแต่ว่าความแม่นยำเนี่ยไม่มีเลยนะครับ อ้าว นี่ไงตีแมงปอพลาด โอ้โห ตีเจ้าม้าไฟหนึ่งครั้งเท่านั้น แย่แล้ว ถ้าตัวนี้อึดด้วยนะครับ เอาจมดิน เดี๋ยว โอ้โห กลัว กลัวมันจมดินมาก ตัวนี้อึดนะ ตัวนี้อึดนะครับ อันตรายนะครับผม เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ไง เอาสิ เออเหมือนว่าจะตีไม่ค่อยเข้า โอ้โห แต่มันก็นะ พยายามหาเรื่องเราเต็มที่นะครับ กว่าจะตาย โอ้โห เอาว่ะ เกโคกะมีภูมิต้านทานครับ มันนั่งหลบ มันไม่ยืนฮะ <laughs> ตีไม่โดน เออ ไอ้บ้า ตียากตีเย็นเหลือเกินนะ โอเค มายังคงเก็บเลเวลกันต่อ เจอพันสามพันสามไอตัวนี้อันตราย นี่ไงตายสองครับผม โอ้ย เจ้าแมลงอีกแล้ว ไอ้เจ้าแมลงหวี ออกไป กินซากก็ได้นะครับ ตบก็ดี อึบางครั้งก็ไม่โดนนะครับ แต่ว่าก็ยังแม่นกว่า อ้าว เมตาพอด ก็ยังมีความแม่นกว่า อุ้ย <laughs> จะแม่นกว่าอะไร แม่นกว่าวิเวนเท่าไง เราได้เห็นการโจมตีของ lunala แล้วนะฮะ เราก็มาทดสอบความเร็วของ lunala บ้างนะครับผม อันนี้คือความเร็วแบบปกตินะครับ แบบไม่ได้กด shift หรือว่าความเร็วนะฮะ หรือว่าปุ่มเร่งความเร็วนะ ชอบพูดอะไรงงๆ อันนี้คือกดนะครับ คือกดนะฮะ ก็ เร็วปะเนี่ย ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ สำหรับการเดินทางแบบใกล้ๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ พอๆกับเจ้าอ่าวีเวนทัลเลยนะครับ ความเร็วนะฮะ ดูครับ เอ๊ะ หรือว่าเร็วกว่า ผมว่าน่าจะเร็วพอๆกันนะฮะ แต่การบินปกติก็โอเคนะครับ ไม่เหมาะเดินทางไกลเท่ากับเอ่อทันเดอร์หรือว่าลูเกียนะครับ แล้วก็เลโคซ่าด้วยฮะเลโคซ่าแล้วก็ลูเกียแล้วก็ทันเดอร์เนี่ยเหมาะที่จะเดินทางไกลๆนะครับส่วนเวเวนทัลเลยก็เจ้าตัว lunala เนี่ยเหมาะที่จะเดินในทิศทางใกล้ๆนะฮะโอเคสำหรับ speed ของ lunala เนี่ยยังไม่ถึงห้าร้อยนะครับผมตั้งใจว่าจะเอาให้ถึงห้าร้อยนะครับจริงๆ speed สี่ร้อยได้ถือว่าเร็วมากเลยนะโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับอาจจะสั้นไปหน่อยนะฮะแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับติดตามชมตอนหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยยูซ่าฟู Channel คงต้องขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในวันต่อไป นะฮะสวัสดีครับ